พบกับรายการทอล์กกัน พบกับรายการทอล์กกัน พบกับรายการทอล์กกัน
วันนี้อยู่กับโบกัสซุปตาในรายการ Talk กันคุยกับโบกัสใน Channel แปด Thailand นั่นเองค่ะ บอกได้เลยว่าวันนี้แขกรับเชิญของเรา special มากๆ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นถึง พี อาร์ มหาชน แล้วเรานัดกันหลายรอบแล้วว่าจะมาคุยถึงเรื่องราว styling และที่สำคัญเราเป็นสายมูเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับ ซี อี โอ เจ้าของแบรนด์ Bee Skin Serum นั่นเองค่ะ เป็นเซรั่มพิษผึ้งคุณผู้ชมค่ะฟังดีๆนะคะว่า ผึ้งตัวหนึ่งเนี่ยกว่าจะสกัดออกมาเนี่ยให้เป็น ingredient แล้วก็เหมาะสำหรับในเรื่องของผิวของเอเชีย ผิวของคนไทยนะคะคุณสมบัติเขาจะเป็นอย่างไรทำไมเขาถึงทำยอดขายถล่มทลาย และที่สำคัญก่อนเข้ารายการวันนี้คุณผู้ชม เรามีไอศครีมค่ะเจลาโทเพียนะคะสำหรับใครที่รักสุขภาพเอาอย่างนี้ดีกว่าอย่างเราก็เหมือนกันถ้าใครติดตามเราในทุกโซเชียลเราจะออกกำลังกาย แล้วของหวานนี้เราไม่ทานแต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมนี่เลยเห็นไหม เราทานไอศครีมแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะบอกตอนท้ายรายการอีกรอบหนึ่งแต่ว่าวันนี้เนี่ย ขอต้อนรับนะคะ คุณใบพัดแล้วก็คุณปาสู่รายการได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีโอกาส
สวัสดีค่ะ
คือจะบอกว่าเป็นแขกรับเชิญเทปแรกของปี
ค่ะ โอ้
มันต้องปังทั้งปี
ปลื้ม
เฮงเฮงปังปังแน่นอน
คือตอนแรกจะบอกว่าเราอยากสัมภาษณ์คุณใบพัดหลายรอบแล้วเขาไปรายการหลายที่มาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เรื่อง storytelling ของการเป็น พี อาร์ มหาชน แล้วก็วันก่อนเนี่ยมีโอกาสเจอกันก่อน แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาทำเซรั่ม แล้วบอกเฮ้ยวันนี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าของทั้งแบรนด์กาแฟ แล้วก็แบรนด์ขนมที่เป็นแฟรนไชส์อย่างอะไรนะขนม
ใช่ ขนมครกท่าช้าง
ขนมครกใช่แล้วคือตอนนี้เนี่ยเขามาทำเซรั่มร่วมมือกับคุณปาถูกไหมคะ
ค่ะ
ชื่อว่า B
บีเซรั่ม
Skin Serum
ใช
ค่ะ
่
เซรั่มพิษผึ้งถามก่อนเซรั่มตัวนี้มันเกิดมาจากการที่เราไปมูเตลูหรอมันถึงได้เกิดขึ้นมา
อืม
แล้วทำ พี อาร์ อยู่แล้วอ่ะมันปังอยู่แล้วทำไมถึงมาจับ
อ่ะ
product อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาอย่างเงี้ยบอกบอกตรงๆเลยครับเราเรารู้จักกันสิบปีนะครับกับคุณโบกัสเนี่ย
ค่ะ ค่ะ นานมาก
แล้วก็พอมาเจอวันนี้จำไม่ได้
ค่ะ
<laughs> ทำไมพี่โบกัสมีสูตรอะไรทำไมผอมสวยหน้าเด้งปัง
หุยออกกำลังกาย ไม่จะบอกว่า
กินน้ำ วันละแปดแก้ว
ตั้งแต่ ตั้งแต่เราเจอกันวันนั้นอะประมาณเกือบเดือนแล้วนะหรือสองเดือนนี่แหละ
สองเดือน
เราก็ยังใช้เซรั่มพิษผึ้งตัวนี้นะ
อ่า
เราเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นในเรื่องของตัวเซรั่มก็คือมันจะเข้าสู่ผิวได้เร็ว
อืม
แล้วมันสามารถเห็นผลการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจน แล้วยิ่งช่วงนี้ถ้าสังเกตเราออกกำลังกาย
อ
น้ำหนักเราจะลงไวมาก
ื ม
พอลงเสร็จแล้วหน้ามันจะเหี่ยว แต่ว่าดูหน้านะคะ ยังตึงอยู่นะคะ
อ่
เด้ง
อาจจะ
า
มากค่ะ
มีแบบทางการแพทย์
นิดนิดหน่อยหน่อย
เพิ่มเติมไปด้วยแต่มันก็ต้องมีสกินแคร์ที่มันช่วยผิวหน้าเราไม่ให้เกิดรอยเหี่ยวได้เหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้องเลยก็อย่างอย่างที่พี่โบกัสบอกท่านผู้ชมอะนะครับก็ผมก็ทำงานหลายอย่างเนาะเป็น
ค่ะ อืม
ซี อี โอ ก็ได้รับฉายา พี อาร์ มหาชนนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้ฉายานี้แล้วก็เป็น
ค่ะ
ซี อี โอ เจ้าของแบรนด์กาแฟท่าช้างเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขนมครกท่าช้างก็แบรนด์เราก็เติบโตไปอยู่ในต่างประเทศแหละแต่ที่มาจับตัวนี้เนี่ย
ค่ะ อ่า
พูดตรงๆได้ไหมว่าเกิดจากอะไรเพราะว่าเราสายมูเตรูเหมือนกันนะ
ค่ะ เออ ได้ได้พูดได้พูดได้
พูดได้นะก็อยากจะบอกว่าเราเนี่ยพูดตรงๆว่าเราก็เป็นสายมูเนาะเราก็ชอบไหว้นะครับชอบไปขอพรที่ต่าง
ค่ะ อืม คือจะบอกว่าเกิดมาจากการที่เราแบบไปมูเตลูแล้วบอกว่าอยากมีแบรนด์ product อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยหรอ
ๆใช่
อืม
คือเรารู้สึกว่าพอใน ในในในเส้นทางของการมูคือการปฏิบัติของเราเนี่ย
อืมค่ะ อืม
เราก็รู้สึกว่าอะไรที่มันแบบเสริมดวงเสริมมงคลเนี่ยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นประโยชน์กับผู้คนเนี่ยเราอยากทำ
อื
ค่ะ
ม
นะครับสังเกตไหมว่าเป็นรูปอะไรพี่โบกัส
ลูกผึ้ง
รูปผึ้ง
เป็นรูปผึ้ง ทุกท่านทราบไหมครับว่าผึ้งเนี่ยเป็นสัตว์มงคลที่โบกัสชอบชอบไอ้ทราบอยู่แล้ว
อืม คือเราจะรู้ว่าเวลาที่เราไปไปต่างจังหวัด เราจะก็เห็นพวกตัวต่อ
อ่
ใช่ค่ะ
ที่มัน ที่มันแขวนอยู่ตามตามข้างทาง
า นับอะข้างหา
แล้วเขาบอกว่าถ้าเรามีต่อเงินต่อทองมีผึ้งเนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็นการเรียกทรัพย์นำทรัพย์เข้าบ้าน
ถูกต้อง
เอาก็เหมือนกับผึ้งที่เป็น
ใช่
symbolic อย่างเงี้ยเป็น symbolic
อ่า
symbolic ในเรื่องของการมูเตลู
ใช่ใช่ก็
ค่ะ
อ๋อ
เลยมีครูบาอาจารย์ทักว่าเธอรู้ไหม
อืม
เธอจะปังมากเธอจะประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมอีกถ้าเกิดว่าเธอทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามื
ค่ะ อ่า อ ม
แล้วก็มีการ แบบว่าใช้สัญลักษณ์อะหรือเป็นแบบว่าฮวงจุ้ยอะสัตว์มงคลก็ก็เลยเกิดเป็นตัวผึ้งแต่ทราบหรือไม่ว่าพูดได้เลยนะครับว่าคือ
อืม ค่ะอ่า อ่า
Bee Serum เนี่ยเกิดจาก โอเคเราเราก็ไปมูมาแล้วมีอาจารย์ทักว่าคุณน่ะจะได้เจอผลิตเออเขาเรียกว่าสารสกัดดีๆนะที่มีส่วนมีส่วนผสมเนี่ยดีๆจากทั่วโลกโดยเฉพาะเรื่องของ
อ่า อืม ผึ้ง
ผึ้ง
พิษผึ้ง
ค่ะ
พิษผึ้งใช่ไหมพี่ปาอ่ะเดี๋ยวให้พี่ปาแนะนำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งตอนแรกซึ่งตอนแรกพอที่เรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไรก็มาเจอกับคุณปา
หน่อย อืม มาเจอคุณ
ค่ะ
คุณปาที่เป็น
ปา
ซี อี โอของ
ใช
ค่ะ
B Serum ตัวนี้
่ ใช
ค่ะ
คุณปาถามหน่อยดีกว่าจุดเริ่มต้นที่จะทำเซรั่มตัวนี้ทำอะไรมาก่อน
่ อ่า
คือจริงๆก็ทำหลากหลายอาชีพแล้วหนึ่งในนั้นก็เคยเป็น
ค่ะ
partner ร่วมกันกับคุณใบพัด
อ๋
หลายตัวแล้วประสบ
ใช่ค่ะ
อ
ความสำเร็จด้วยกัน
รวมทั้งกาแฟท่าช้างเนาะที่เรา
ใช่
ค่ะ
ทำแล้วก็ปังมากนะคะไปถึงเมืองนอกเมืองนากันเลยทีเดียว
อืม
ทั่วโลก
แล้วก็ตัวแทนแบบเยอะมากมายมหาศาลนะคะตอนนี้ก็เอ่อเราก็มาเริ่มทำตัวนี้นะคะเป็นเรียกว่าเป็นเซรั่มพิษผึ้งโอ้โหจุดเด่นของเขาก็คือคำว่าพิษผึ้ง
ค่ะ คือหลายคนมองว่าพิษผึ้งมันน่ากลัวแต่จริงๆแล้วมันจะมี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ingredient บางอย่างที่ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ
ใช
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นค่ะก็ช่วยในเรื่องของให้ความชุ่มชื้นและโดย
่
อืม
เฉพาะก่อนที่จะมาทำตัวนี้คือมีการทดลองใช้ค่ะตอนก่อนทดลองใช้คือแต่ก่อนเนี่ยน้ำหนักเยอะมาก
ค่ะ อืม
อ่าจำได้พี่ปา
ค่ะอ่าน้ำหนักเยอะมากนะคะแล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยพอน้ำหนักลง
อืม
หน้ามันก็
เหี่ยว
มันก็เหี่ยวตาม
มันเหี่ยวจริงๆพูดตรงๆเราสัมผัสได้เลยแล้วเวลาหน้าเหี่ยวเนี่ยใต้ตามันจะลึกใต้ตามันจะโบแล้วน้ำหมากมันจะชัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออเออ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็กังวลมากๆเลยแล้วพอเราเราได้ลองทดลองตัวนี้ปุ๊บปรากฏว่าหน้ามันแบบมันเด้งเหมือนเราแบบเหมือนเราฉีดโบท็อกซ์เลย
อ่า อื มค่ะ
ใช่ใช่
ใช่มันมัน
อ๋อ
อันนี้จุดเด่นเลยเนาะของเรา
ตึง มันตึงมากแล้วเราก็ใช้มาอย่างต่อเนื่องแล้วเฮ้ยมันดีมันเห็นผลก็เลยคุยกันกับคุณใบพัดก็เลยร่วมมือกันแล้วก็ผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีตัวนี้ออกมา
อืม
ใช
สู่
่
คือตอนแรกที่เรารู้ว่าเราจะต้องเอาผึ้งเนี่ยมาแล้วก็ใช้พิษผึ้งที่เป็นสารสกัดที่ทำให้เกิดเป็นเซรั่มแล้วในเรื่องของ
สู่พี่น้องทุกคนค่ะ
ingredient เนี่ยเราว่ามันน่าจะสูง
ใช่ใช่อยาก
ราคาค่อนข้างสูง
โอ้โหไม่สูงไหม
ใช่ปก ปกติตัวตัวผึ้งมานูก้าเนี่ยถ้า
อ่า
สารสกัดจากน้ำผึ้งมานูก้า
เออ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้วย
อ่าอ๋อ
ใช่ค่ะถ้าในแวดวงแบบไฮโซเนี่ยจะรู้เลยว่าเวลาที่เอ่อซื้อมาใช้
ค่ะ
หรือ
มา
อืม
ว่ากินด้วยเนาะ
มาทานเนี่ยค่ะคือแบบราคาค่อนข้างสูงมากนะคะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะแบบว่านำสารสกัดตัวเนี้ยมาบรรจุอยู่ในเซรั่มตัวนี้ได้นั่นเองนะคะ
ค่ะ อืมพอมันเป็นสารสกัดเข้ามาที่เหมือนบางคนที่บอกว่าเฮ้ยเอาน้ำผึ้งมาบีบมะนาวแล้วก็ทาหน้าช่วยให้เรื่องหน้าใสลดลดสิวเสี้ยนอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้พอเราสารสกัด
ค่ะ
ที่มันเป็นในเรื่องของเซรั่มตัวนี้มันมีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้างคะ
อ่าเดี๋ยวขอเสริมคุณปานะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับอย่างที่พี่ปาเล่าให้ฟังว่าพิษผึ้งเนี่ยหรือว่า
ได้ค่ะ
อืม
ทางภาษาทางการเนี่ยหรือว่า bee venom นะครับ bee venom ก็คือเป็นเปปไทด์ประเภทหนึ่งนะครับก็คือไม่ใช่ว่าเราไปสกัดเอาพิษผึ้ง
อ๋อ อ่า เออเออเออ
มาทาหน้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวหน้าบวมนะครับ
มันก็ต้องผ่านการ research และทำวิจัย
research มีงานวิจัยว่าจะต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่มากน้อยแค่ไหนเราผ่านใบรับรองมาตรฐานระดับสากลนะครับพอเราสกัดไอ้ตัว
อืม ค่ะ
bee venom ซึ่งเป็นเปปไทด์ที่เลียนแบบพิษผึ้งมาอยู่ในในขวดนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำหน้าที่คือ
ค่ะ อืม
บีท็อกก็คือโบท็อกสมมุตินะคะก็คือช่วยในเรื่องของความตึง
อ๋อ ค่ะ
เมื่อกี้พี่โบกัสกับพี่ปาเล่าให้ฟังบอกว่าเคยแบบน้ำหนักตัวเยอะๆเนาะแล้วพอเรามาออกกำลังกายเนี่ยเราผอมลงแต่ผิวมันไม่มันมันไม่ได้กระชับเพราะฉะนั้นไอ้ตัว
อืมอืม อ่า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 
บี วี Norm ซึ่งเป็นเปปไทด์ที่ช่วยเรื่องของการกระชับ
อืม อืม
นะครับมันก็จะไป ช่วยในเรื่อง ทำให้ผิวเนี่ยมันกระชับเต่งตึงในระดับชั้นเซลล์
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบอุ้ยทาทาไปเลิกทาแล้วมันมันจะแบบกลับมาเหี่ยวโนนะฮะ
อ๋อ คือเวลาที่มันซึมเข้าสู่ผิวหนังมันจะเป็นในเรื่องของการทำงาน
ถูกต้อง
แล้วก็เวลาทำงานข้างในเวลาที่เข้าสู่ในเรื่องของชั้นเซลล์คุณผู้ชมสังเกตดูดีนะคะเหมือนกับผิวเรียกเป็นผิวมันเป็นอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืม
แต่ว่าพอเวลาที่เราใช้ไปเรื่อยๆมันไม่ใช่เกิดเหตุผลมันไม่ได้เกิดผลในวันเดียวความที่เป็นอย่างเงี้ยมันก็จะอย่างนี้ขึ้นมันก็จะตึง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช
ขึ้นเขาเรียก
ตึง
่
ว่า
ขึ้น
ภายใต้ชั้นเซลล์มันจะมีคอลลาเจน
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วมันยิ่งไปกระตุ้นคอลลาเจนมันก็ยิ่งทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกระชับแล้วก็ตึง
ใช่แล้วค่ะ
ใช่
คือหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยฉันกลัวเข็มจังเลยไม่กล้าฉีดโบท็อกซ์พูดอย่างนี้ดีกว่า
นั่นแหละ
ใช่
ลองเปิดใจกับเซรั่มตัวนี้ดู
ค่ะ
ซึ่งจริงๆพอเราคิดค้นขึ้นมาแล้วก็ไปจุดเริ่มต้นจากวันนั้นจนถึงวันนี้นานแค่ไหนล่ะคะกับตัวนี้
โหเราคิดค้นจริงๆเป็นปี
หรอ
ใช่ค่ะ
เป็นปีนะ
ทดลองใช้เอง
ไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆไปโรงงานแล้วบอกฉันอยากได้ตัวนี้นะใช้อีก
ไม่ใช่เลย
ไม่ได้
ใช่ค่ะ
ไม่ได้
ยากมากเพราะว่าเราไปคุยกับโรงงานบนพื้นฐานว่าเราอยากได้อะไรแบบไหนสารสกัดอะไร
ลุยเอง ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วเราต้องสกรีนโรงงานที่ดีไม่หลอกลวงแล้วเขาสามารถนำพวกสารสกัดตั้งต้นต่างๆเนี่ยจากทั่วโลกเนี่ยมาให้เราได้นี่ถ้าเกิดดูที่ข้างกล่องโอ้โหไม่เคยนับเลยอ่ะ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
หลายประเทศ
สิบ
อ๋
หลายประเทศพี่โบกัส
มาก ที่เรา
อ
ลองดู
นำเข้า คัดมาแต่ตัวเด่นๆดีๆ
แล้ว ใช่
เขาเรียกว่าเป็นการรวมสารสกัดจากทั่วโลกให้
ค่ะ
world class
มาอยู่ ให้มาอยู่ในผลิตภัณฑ์ตัว
ใช่ค่ะ
อ่
นี้
ใช่ค่ะ
านะครับ
อย่างเช่นสมมติว่า อ่าประเทศญี่ปุ่นเขาเด่นเรื่องอะไรก็ดึงตัวนั้นมา
ใช่ เราดึงมาเลย
ใช่ค่ะ
หรือว่าประเทศเกาหลีเด่นเรื่องอะไรแล้วก็ดึงตัวนั้นมา
ถูก
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นในสารสกัดหลายๆอย่างกะจะรวมกันมาได้ก็ต้องผ่านแลบผ่านวิจัยขึ้นมาพอผ่านวิจัยขึ้นมาเขาก็
ต้อง
test กันเป็นปีกว่าที่เขาจะวาง
เป็นป
product ออกมาจำหน่าย
ี ใช่
แล้วตอนแรกๆเลยเนี่ยมันเกิดการท้ออุปสรรคไหมเฮ้ยทำไมกว่ามันจะสำเร็จกว่ามันจะ success หรือแบบว่าไม่อยากทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
โหเราท้อเนอะ
นิดนึง
เราเรา
อืม
ค่ะ
คำว่าท้อคำว่าท้ออาจจะไม่ได้ท้อแต่ว่าความที่เราอะ
ค่ะ
เราอยากทำให้ดีที่สุด
ให้ความสำคัญในเรื่องของสารสกัด
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องไปใช้เวลาในเรื่องคัดสรรสารสกัดเพราะว่าสมัยเนี้ยมันมีสารสกัดแบบหลาย
อืม
มันเยอะมาก
เกรด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะหลายประเทศแล้วเราต้องการคุณสมบัติที่ใช้แล้วเนี่ยเห็นผลได้อย่าง
ค่ะ
อืมค่ะ
รวดเร็ว
ใช่ค่ะ
เราก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงแล้วเราก็เขาเรียกว่ามีกลุ่มที่เราทดลองใช้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณปาเนาะพี่โบกัส
ใช่ค่ะ
คือแล้วอย่างจะบอกว่าอย่างทั้งสองท่านก็คร่ำหวอดอยู่ในวงการของการทำ
ก็
product อยู่แล้ว
ค่ะ
ประสบความสำเร็จจากการทำแบรนด์กาแฟมาแล้ว คือมันถึงแม้มันจะเป็นคนละ line product กันแต่สามารถในเรื่องของการตลาดที่จะมาเชื่อมโยงกันได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอ้ถูกต้องเลยคือคืออยากจะบอกแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ
ค่ะ
คนที่อยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองซึ่งซึ่งใบพัดเองก็อาจจะคร่ำหวอดในเรื่องของเป็นเขาอาจจะเรียกว่า
อืม
พี อาร์ มหาชนนัก branding เนาะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเนาะก็จะบอกว่าในยุคนี้เนี่ยการสร้างแบรนด์เนี่ยสิ่งสำคัญเลยนอกเหนือจากว่าคุณจะต้องให้ความสำคัญกับ
ค่ะอืม
product ของคุณมากๆสมัยนี้หลอกกันไม่ได้นะพี่โบกัสเพราะว่าสื่อมันไปทั่วเนาะ
ค่ะอ่าอ่า ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นคุณจะต้องมา
อืม
ทำอะไรก็ตามต้องเป็นประโยชน์กับผู้คน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่าคิดแค่ว่าเราจะ
อันนี้สำคัญมาก
ใช่ไหมว่าเราจะต้องแบบได้เงินเยอะเราจะต้องแบบอันเนี้ยไปต่อไม่ได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พื้นฐานเลยคือต้องต้องดีจริงๆ
อืม
พอดีจริงๆเราสามารถที่จะแบบว่านำเสนอจุดแข็งแล้วแล้วก็เลือกสื่อที่ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวปากต่อปาก
ใช่ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องทำแบรนด์กระแส แต่เราในเรื่องของทำแบรนด์คุณภาพ
ใช่
ค่ะ
แล้วมันจะอยู่ได้ด้วยตัวมันเองแล้วมันจะเป็น word to mouth ที่มีการบอกต่อเองโดย
ถูก
ตัวอัตโนมัติ
ถูกใช่
ใช่ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องใช้ influ ใช้คนดัง
ใช่ค่ะ
อาจจะใช้แค่เพื่อสร้าง awareness ขึ้นมา
ก็อาจจะมีบ้าง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ในการแบบว่าให้คนรู้จักเยอะมากขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
แต่เห็นบอกว่าตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยสำหรับ B Skin Serum ตัวนี้เนี่ยยอดขายถล่มทลายมาก
ก็พูดตรงๆนะไม่รู้เอ๊ะหรืออัดมูเยอะหรือเปล่า
อ่า <laughs> ค่ะ
<laughs> เกี่ยวไหมพี่โฟกัส
เออ
อาจอาจจะมูเยอะแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากอยากอยากจะบอกว่าก็ก็ถือได้ว่า happy มากเนื่องจากว่าเราเปิดตัวมาโอ้โหเท่าไหร่พี่หกเดือนมั้ง
ค่ะ
ไม่นานค่ะหกเดือน
อ๋อหกเดือน
ตัวแทนแบบว่ามหาศาล
แต่เราจำได้ว่าตอนเราเจอกันน่าจะเป็นแรกๆน่าจะเพิ่งเปิดตัวมาได้แค่เดือนสองเดือนเราจำได้ว่าเรา
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เจอกันประมาณสี่ห้าเดือนแล้ว
ค่ะ
ใช่นั่นแหละ
ค่ะ
อ๋อ
แรก
แล้วคุณผู้ชมมันใช้นานมากขวดแค่นี้จะบอกเลย
ใช่ค่ะ
ๆใช่
คือเวลาใช้นะอันนี้ส่วนตัวนะ
แกะแกะโชว์ได้ไหมอ่า
เข้มข้นมากค่ะ
ส่วนตัว จะบอกเลยว่าแค่บีบเดียวบีบเดียวหยดเดียว
อ่าน่ะนะฮะ
เนี่ยค่ะ
บีบเดียวหยดเดียวหนึ่งแค่เนี้ย
อ่ามันข้นมาก
ทุกคนรู้ไหม แค่เนี้ย อ่าทุกคนเห็นไหม
ค่ะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าแค่นี้คือทั่วใบหน้าเลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วซึมเร็วด้วยนะคะ
อ่ะแล้วเราจะบอกเลยนะคะว่าอันนี้ดูดูผิวมือเรานะคะทุกคนค่ะเห็นไหมมันก็จะมีการเคลือบผิวหน้าแล้วก็จะมีการ
เออ หอม
ใช่
ซึมเข้าสู่
หอม
ซึมเร็วค่ะ
ผิวเรานั่นเองค่ะนะคะส่วนตัวเซรั่มก็จะมีการปลอบประโลมผิวแบบนี้เลยแล้วคุณดูเห็นไหม
ใช่ค่ะ
ดูความตึงของมือกับดูสองข้าง เห็นไหมแล้วดูความตึงของมือเพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่ในใบหน้าเราแล้วก็เราใช้ทุกวันคุณผู้ชมขานะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าวัยรุ่นเนี่ยในเรื่องของรอยเหี่ยวย่นมันยังสังเกตไม่ชัดเอาอย่างนี้คนที่อายุเริ่มเลขสี่เลขสามขึ้นไปแล้วกันมันจะ
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เกิดในเรื่องของริ้วรอยคุณลองเปิดใจดูแล้วคุณจะรู้เลยว่าวันนี้เนี่ย ผลลัพธ์เนี่ยมันจะเกิดจากตัวคุณเองแล้ววันหนึ่งถ้าเราสวยขึ้นถ้ามีคนทักคุณว่าคุณสวยขึ้นเนี่ย
มั่นใจขึ้น
คุณจะพอใจกับตัวเองมากน้อยแค่ไหนดีกว่า
ใช่ค่ะ
วันนี้ดีกว่าประสบความสำเร็จมากๆมีโอกาส วางในเรื่องของ strategy ของการตลาดไปต่ออะไรยังไงบ้างคะ
คือณวันนี้ก็เป็นช่วงแรกๆของการสร้างแบรนด์เนาะเรา
ค่ะ
ค่ะ
ก็พบว่าเออผลตอบรับตอบรับเนี่ยดีเกินคาด
อืม ค่ะ
แค่เริ่มต้น
แค่เริ่มต้นเนาะเราคือเราดีใจมากเลยก็คือว่ามันมีคนโทรมาส่งรูปมาพี่หนูว่าเป็นสิว
ใช่ค่ะ
อืมอืม
อักเสบเต็มหน้าเลย
อ๋อเหมาะสำหรับคนเป็นสิว
ใช
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพื่อ่ที่จะไปละลายสิว
ถูกต้อง
ใช่ค่ะเขา
หรือวัยรุ่นที่มีปัญหาเรื่องสิวเสี้ยนหรือว่าจุดด่างดำ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะต้าน
พิษผึ้ง
ค่ะ
ต้านเชื้อแบคทีเรีย
พิษผึ้ง พิษผึ้งมันมี
อ๋
ใช่ค่ะ
คุณสมบัติคือต้านเชื้อแบคทีเรียเลยก็คือ
อ ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นการรักษา
อืม
ใช่ค่ะ
ไปในตัว
หรือใครมีปัญหาเรื่องหลุมสิวเราเป็นคนมีปัญหาเรื่องหลุมสิวเหมือนกันคุณผู้ชม หลุมสิวเนี่ยมันจะมีผิวหนังที่เกิดจากการเขาเรียกว่าบีบสิวสมัยก่อน แล้วผิวหนังมันก็จะลึกเป็นหลุม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะทำให้ผิวหน้าเราตื้นขึ้นมาได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่อันอันนี้บอกเลยว่าเป็นคุณสมบัติหลักเรื่องของการรักษาหลุมสิว
อุ้ย ค่ะ อ
ไม่ต้องไปเสียเงินเยอะ
ื มค่ะอืม
ใช่ค่ะ
ๆลองเปิดใจใช้
อืม
Bee Skin Serum
ค่ะ
ใช่ค่ะ
รับรองว่าคุณจะ happy
เป็นออร์แกนิกด้วย
เป็นอ่าลืมลืมเคลมไป
อ๋อ
เป็นออร์แกนิก
ว่าของเราเป็นออร์แกนิก
ค่ะ
ปลอดภัยค่ะต่อทุกสภาพผิวทุก่วัย
นะฮะ ใช
ก็เราถึงบอกว่าอย่างตัวเราเป็นคนผิวแพ้ง่าย เราไม่สามารถใช้สกินแคร์ในรูปแบบของครีมได้
ค่ะ
อ่ะอัน
เลย
ค่ะ
นี้สำหรับคนแพ้ง่ายด้วย
เพราะถ้าเราใช้สกินแคร์ในรูปแบบของครีมมันจะเกิดเป็นผดขึ้นมาทันที
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราใช้ทุกวันค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
โอ้ขอบคุณครับพี่
เราไม่ได้มาบอกว่าถ้าไหนดี เราต้องอวยอันไหนไม่ดีเราไม่อวยไม่ใช่ แต่ว่าอันนี้มันใช้เราใช้จริงเราถึงกล้าที่จะมาบอกต่อให้สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการอยู่ในวันนี้ แน่นอนว่าวันนี้พอประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะต่อยอดในเรื่องของแบรนด์สกินแคร์ออกไปในเรื่องของเซรั่มครีมทาผิวที่เป็น ingredient ของพิษผึ้งอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ก็ตอนนี้เราก็กำลังอยู่พูดง่ายๆว่าอยู่ในช่วงการทดสอบ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีการคิดค้น
การ
อ๋
คิดค้นเพราะ
ใช่ค่ะ
อ
ว่ามันใช้เวลาเกือบปี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับพี่โบกัส
เราต้องทดสอบกับคนจริงด้วย
ใช
ค่ะ
ค่ะ
่ต้องสอบจริงๆว่าเรารู้อยู่แล้วว่าพิษผึ้งหรือว่า
อืม
บีท็อกซ์เอ่อ บี วีนอม เนี่ยมัน
ค่ะ
เป็นคุณสมบัติที่ดีมากๆแล้วตอนนี้เป็นกระแสด้วยรู้สึกว่าเคยเออเห็นข่าวเนาะเรื่องคนมาพูดถึงสารสกัด
อืม
บี วีนอม อะเรื่องพิษผึ้งกันเยือะ
อ มค่ะ
แปลว่ามันต้องดีสิแต่อยู่ที่ว่าแต่ละคนน่ะจะมีการแบบคิดค้นวิจัยยังไงให้สารสกัดเนี้ยมันออกมาแล้วแบบดีที่สุดนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
นี่ไงอย่างที่เขาบอกเลยคุณผู้ชมขาในเรื่องของอ่าความกระจ่างใสริ้วรอยหรือว่าใครที่เป็นสิวอักเสบอยากให้คุณลองเปิดใจดู
เหมาะมากเพราะว่ามีนอกเหนือจากพิษผึ้งแล้วนะครับก็มีน้ำผึ้งมานูก้าใช่ไหมมีดราก้อนบลัดซึ่งเป็นส่วน
อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนพูดตรงๆว่าเป็นสารสกัดเอก
ค่ะ
ค่ะ
ในแต่ละด้าน
อ๋อ
เขาเรียกว่าต้นเลือดมังกร
ค่ะ
ต้นเลือดมังกร
อ่า
ใช่
ถูก
อ่า
ค่ะก็มีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็
ต้อง
อืม
ช่วยชะลอแล้วก็ลดเรื่องของริ้วรอยฟื้นฟูเซลล์ต่างๆกระตุ้นเรื่องของการสร้างพวกคอลลาเจนต่างๆนะคะเบื้องต้นที่เราได้กล่าวไปแล้วนั่นแหละค่ะ
ค่ะ อย่างในเรื่องของอ่าโลโก้ก็เหมือนกัน ก็เน้นในเรื่องของการมูแทรกเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่พี่พี่ประกัดดูรู้เลย
ว่าให้ดูเป็นลักษณะให้ดูเป็นลักษณะเป็นตัวผึ้งแล้วมีตัวพัชเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
อืม
ก็เขาเรียกว่าบวกเงินบวกทอง
อ๋อ
อ่า
แต่จริงๆพอทำเสร็จก็มีการเอาผลิตภัณฑ์ไปมูเตลูเหมือนกัน
ใช่
แน่นอนอยู่แล้วสิก็เราใส่นี้เนาะใช่
ใช่
ค่ะ
ทำให้ผู้ใช้ปังด้วยเหมือนกัน
ก็อย่าง
อืม
ก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นเขาเรียกว่าศรัทธาโดยเฉพาะแบบพระแม่ธรณีเนาะ
ค่ะ คือผลิตภัณฑ์ที่ผ่านผ่านมาจากการมูเตลูแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่าง ซี อี โอ เขามูหนักมากคุณผู้ชมขาก็เหมือนเวลาที่ก่อนเราก่อนเราออกจากบ้านเนาะก็ถือว่าเป็นการเสริมหน้าหน้าทองให้กับตัวเองก็แบบว่าเอ้ยทาแล้ว
ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ
เนี่ยใช่เลยเฮ้ยเขารู้ได้ไงว่าเคล็ด
รวยทาแล้วสวย ก่อนออกจากบ้านได้รู้สึกว่าวันนี้ขอให้ผู้ใหญ่เมตตากัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาอะไรแบบนี้
ลับ
ค่ะ
ใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นใครเมตตาเราก็ทา
เนาะ เอออะไรอย่างเงี้ย มูไปในตัวเลย
บี
ใช่ค่ะ
หุยลดนะ
สกินเซรั่มแล้วเป็นน้ำผึ้ง
เหมือนเราแปะทองไงแต่ว่าเราใช้ในเรื่องของการทาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่
อ่าแล้วเป็นน้ำผึ้ง
อ๋อ สวยด้วยมูด้วยแล้วก็มีประโยชน์กับผิวหน้าของเราด้วย
อ่า
ใช่
บอกเลยว่าตอบโจทย์ครบทุกเรื่องเพราะว่า
ไม่ธรรมดา ใช่ค่ะ
ค่ะ
มูมาแล้วแล้วมูแบบบอกเลยว่าปังๆทั้งนั้น
จริงๆพอเรามีประสบการณ์จากการเป็น
ตามรอยพี่โบกัสทั้งนั้นแหละ
พี อาร์ มหาชนเนาะวันนี้เราเอาประสบการณ์ทั้งหมดมาลงในผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ
แล้วก็ใช้ connection ทั้งหมดในการที่จะบอกต่อกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แต่อย่างที่บอกไปสารสกัดเยอะมากแล้วก็ ingredient นี่คือแบบว่าผ่านงานวิจัยทั้งหมดหลายคนต้องคิดว่าราคาต้องแพงแน่เลยอะ
โอ้ไม่อยากบอกเลยอะ
เรายังคิดในใจเลยว่า
สารสกัดเราพรีเมียม
เราไม่อยากบอกเรื่องราคา
อ่า ก็
แต่
เลยอะ
สารสกัดพรีเมียมแล้วก็แบบเฮ้ยแพงหรือเปล่าแล้วก็สมมติ
ใช่
ใช่
ว่าถ้าเราจะต้องขายนักศึกษาขายนักเรียน จะซื้อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยจากพื้นฐานความตั้งใจเราเราอยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมา
ค่ะ อืม
เพราะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงอ่ะให้ทุก
ค่ะ
อืม
คนน่ะ
ได้มีโอกาสได้ใช้
ในในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เขามี
อืม
ใช่ค่ะ
โอกาสได้ใช้ของดีไม่ต้องไปเสียเงินเยอะๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าเฮ้ยไม่เป็นไรคุยกับคุณปากับกับทีมผู้บริหารทุกคนบอกว่าเราตั้งราคาที่แบบ จับต้องได้ไหมเนาะ
อืม
ใช่ อยากให้พี่เขาทายก่อนว่าประมาณขวดละเท่าไหร่คะ
เรา อ่าอ่า
เราก็คิดว่าก็คือเป็นสารสกัดที่เทียบเท่ากับผลิตภัณฑ์ counter brand
ใช
อย่างน้อย
ใช่ค่ะ
่
ก็ต้องเป็นพันอะไรเงี้ย
อื
ใช่
เออ
ม
ทุกคนจะคิดแบบนี้หมด
ใช่
เออ
นึกว่าพันกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็นึกว่าพันกว่าไงเพราะว่าทั้ง ingredient ทั้งสารสกัดคุณผู้ชมขาเล็กอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ผึ้งที่อยู่ในเมืองไทยนะคะเป็นพิษผึ้งที่เขานำเข้ามานะคะ
ใช่ค่ะ
นำเข้ามา
ใช่แล้วสารสกัดเวลาสารสกัดมันยิ่งแพงแล้วสารสกัดที่นำเข้ามาเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นตัวหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายต้นทุนมันสูงมาก
สูงสูงจริงๆพี่โบกัสบอกเลยนะว่าทำตรงนี้มาเราเราเรามองข้ามเรื่องเรื่องละเรื่องแบบเงินไปเลยอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
บอกกันตรงๆหนึ่งเราได้ partner ที่ดีเราได้โรงงานที่ดีอะที่เขาคอย
อืม
support เราเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ต้นทุนตรงเนี้ยเราคิดว่าเราไหวเราอยากให้คนรู้จัก
ค่ะ
product เราเราได้ได้ใช้ของดีในราคาไม่แรงบอกเลยว่า
อ่า
บอกได้ไหมราคาพูดเลยได้ไหมฮะ
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
บอกไปเลยค่ะ
ก็จริงๆเนี่ยวันเนี้ยมารายการพี่โบกัส
ค่ะ
พิเศษเลย
อืม
ฉลอง ปีใหม่
อ่าเปิดต้นปี
ใช่
เป็น
มา
เปิด
เทป
รับโปร
ต้นปี
แรกเป็น
เปิดต้นปีมารับโปร
เป็น Bee Skin Serum เป็นมงคลนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
เป็นโปรเลยปกติเราขายอยู่ที่หน้ากล่องเลยนะครับ กล่องละ สี่ร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
อืม
แต่วันนี้ ให้พี่โบกัสคนเดียวนะ
ค่ะ
พิเศษเลย
เอาอย่างนี้แล้วกันคุณผู้ชมที่กำลังดูรายการอยู่สามารถแคปหน้า
ตกลงกันแล้วนะ
ค่ะ
จอแล้วบอกว่ามาจากรายการทาง Channel แปด Thailand
อ่า
เฉพาะจากรายการนี้เท่านั้น
เฉพาะจากรายการนี้เท่านั้นนั่นเอง
เราไม่ได้
ใช่ค่ะเราให้หนึ่งแถมหนึ่งไปเลยค่ะ
ค่ะ โอ
พูดแล้วนะ
พูด้แล้วพูดแล้ว
พูด
ราคาหนึ่งแถมหนึ่งผู้ชมสามารถแคปหน้าจอ
เฉพาะรายการนี้เท่านั้น
สามารถแคปหน้าจอ
คุณปาพูดแล้วนะเปลี่ยนใจไม่ได้แล้วนะ
อ่าถ้าถ้าซื้อจากช่องทางอื่นคือไม่ได้ราคานี้นะ
อ่า
เออ
ใช่
เพราะว่าคุณสามารถสั่งซื้อได้ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่าใน
ค่ะ
TikTok ได้หมดเลย
มีหมด
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมสามารถแคปจากหน้าจอของเราหรือว่าถ้าถ้ามีการเอาวิดีโอไปใช้ซ้ำคุณผู้ชมกดซ้ำได้เลยแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้เลย
เลยก็
ใช่ค่ะ
ใช่
ได้ก็คือเป็นโปรหนึ่งแถม
นั่นเองค่ะก็คือหนึ่งแถมหนึ่ง
เป็นโปรหนึ่งแถม
หนึ่งไปเลย
ในราคา
หนึ่ง
สี่ร้อยเก้าสิบบาทใครที่มี
เก้าสิบสองก็ขวดเองเห
มาก
ปัญหา
รอ
ในเรื่องของผิวหน้ารอยสิวริ้วรอยหรือว่าเกิดจากการแพ้สารสเตียรอยด์นะคะลองให้
ใช่ค่ะ
ใช่
ตัว Bee Skin Serum นะคะเป็นตัวบำบัดผิวหน้าของคุณแล้ววันหนึ่งถ้าคุณแบบใช้ดีจริงอยากให้คุณบอกต่อแล้วก็ ช่วยกันบอกต่อไม่ว่าจะเป็นปากต่อปากหรือว่าบอกต่อผ่านทางโลกออนไลน์นั่นเองค่ะนะคะ
ครับ
แน่นอนวันนี้พอประสบความสำเร็จมีโอกาสจะใช้ซูเปอร์สตาร์ในเมืองไทยมาเป็นพรีเซนเตอร์ไหมหรือว่าจริงๆแล้วใช้ไมโครตัวจริงเนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่คือณวันนี้เราก็เพิ่งทำมาไม่นานนะครับเราอยากที่จะให้ผู้ใช้จริง
อืม ค่ะ
ได้ได้บอกต่อดีกว่าตอนนี้ก็ก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องทำช่องทางการโฆษณาประชาสัมพันธ์มากขึ้น
อืมอืมอืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วเรากลัวคู่แข่งไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์เซรั่มในท้องตลาดออนไลน์
อ่าคำถามดี
เยอะม
จริงๆเยอะ
มาก
าก
มากค่ะ
เยอะจนตกใจแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้ผึ้งจริงผึ้งปลอมหรือว่าสารสกัดที่มีความคล้ายกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกเลยว่าคำถามเนี่ยทุกคนถามหมดว่าทำไมกล้าทำอะไรที่เป็น Red Ocean คือการแข่งขันแบบดุเดือดเลือดพล่าน
อ่า ค่ะ
ต้นๆเลยของของ product ต่างๆ
อ่าอย่างนี้พูดอย่างนี้ดีกว่าบางทีนะในโลกออนไลน์นะ
ใช่ค่ะ
แข่งกันเรื่องราคาด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
เราบอกว่าสารสกัดแบบนู้นแบบนี้เราจะเชื่อถือยังไงเคยเห็นไหมเซรั่มบางตัวที่แบบ ingredient จัดมากขวดละร้อยอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
อ่าอ่า อ่า อ่า อันนี้บอกได้เลยว่าก็ต้องลองนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ลองคุณก็ไม่รู้อ่า
เออ ค่ะ
คุณไม่ลองก็ไม่รู้ซึ่งซึ่งคำถามก็คือว่าแข่งขันมากแค่ไหนเราเราไม่กลัวเลยอะ
อืม
ใช่
ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าของเราดีเนาะ
อืม
ใช่ใช่
ราคาเราสมเหตุสมผลนะมันไปได้ด้วยตัวมันเองนะครับก็อยากอยากจะให้ลองเปิดใจแล้วก็ให้โอกาส
ค่ะ
Bee Skin Serum ได้ไปอยู่ในแบบว่า ในในใจของท่านผู้ชมทุกคนนะครับเรารับรองเลยว่าจะไม่ผิดหวังเลยเพราะว่า
ใช้ดีบอกต่อ
ใช้ดีบอกต่อ
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะตัวเองก็
ใช้ดีจริง
ใช่ค่ะ
ก็เลิกใช้พวกที่เราเคยใช้สกินแคร์เป็น
ค่ะ
counter brand ก็ลองมาใช้ตัวนี้เราก็ได้ผลกับตัวเอง
ใช่ค่ะ ใช่
มันก็จะมีรูปตัวเองอยู่ด้วยถ้าเกิดพี่โบกัสขึ้น
ใช่ค่ะหน้าเด้งมากตอนนี้ใช่ค่ะ
ตอนแต่ก่อนอ่ะเมื่อประมาณก่อนเจอพี่โบกัสนะฮะ
ค่ะ เราก็เจอปัญหาเรื่องริ้วรอยเหมือนกัน
ใช่ริ้วรอย
คือปัญหาริ้วรอยเนี่ยพูดตรงนะคุณผู้ชมมันหลีกเลี่ยงไม่ได้
ก็ตามวัยอ่ะ
เพราะฉะนั้นพอในเรื่องตามวัยต่อให้เราไปพึ่งสารเคมีบ่อยๆมันก็จะเป็นอันตรายต่อผิวหน้าเราแต่ว่าวันนี้ตัวนี้เขาบอกเลยว่าเขาเป็นออร์แกนิก
ใช่ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสารสกัดที่เกิดจากการบำรุงขั้นสุดไปถึงขั้นเซลล์ของตัวเองวันนี้คุณผู้ชมถ้าคุณเปิดใจแล้วเขามีราคาจาก สี่ร้อยเก้าสิบ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตกแล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมขา
ใช่ ใช้นิดเดียวนะพี่โบกัส
นี่ตั้งแต่ได้จากคุณใบพัดมาเนี่ยสองสามเดือนยังไม่หมดเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้เลยค่ะ
อืม
ถ้าคุณซื้อหนึ่งขวดเนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่าบาทหนึ่งแถมหนึ่งคุณใช้ไปเลยครึ่งปีโอ้โหกว่าเจ้าของแบรนด์จะรวยเขาต้องขายตั้งเท่าไหร่เชียวถูกไหม
โอ้โอ
เพราะว่าขวดหนึ่งมันใช้ได้นานมากเพราะฉะนั้นวันนี้คุณลองเปิดใจดูแล้วสมมติวันนี้ถ้าใครที่รู้สึกว่าอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรอยากมีรายได้เพิ่มขึ้น
้ ใช่
ค่ะ
สามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไรยังไงได้บ้างคะ
อ๋อ
ได้ค่ะก็
คุณปายังไง
ค่ะ
สามารถที่จะสมัครเข้ามาใน เพจของเรา
เพจใช
ค่ะค่ะ
นะคะ
่
เดี๋ยวเราขึ้นหน้าจอให้นะคะนี่สมัครได้เลยว่าวันนี้หนูอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายจัง
ใช่ค่ะเพจของเรา
เลย
Bee Skin Serum นะคะ
ค่ะ
Thailand สามารถที่จะเข้ามาสมัครกับเราได้
ค่ะ
โดยที่จริงๆมันก็คือตอนนี้เราก็อยากจะช่วยให้คนมีรายได้นะคะโดยจริงๆไม่จำเป็นต้องมาสต็อกก็ได้
ค่ะอืม อืม
อืม
นะคะก็คือเราอยากช่วยจริงๆทำโซเชียลไป
ทำโซเชียลทำรีวิวพอรูปมีคนซื้อมาสั่งตรงบริษัทบริษัทส่งให้พร้อมกับขาย
ใช่ ส่งให้ใช่ค่ะ
คุณก็กินกำไรตรงนั้นไป
ใช่ค่ะอาจจะลองซื้อไปใช้ขวดนึงแล้วใช้ดีเห็นผลแล้วก็นำไปบอกต่อแล้วก็เอาไปโฆษณาประชาสัมพันธ์แล้วแต่ค่ะแล้วก็มาสั่งทางบริษัทได้
อ่า ค่ะ ได้เหมือนกัน
ทำเป็นแบบธุรกิจเสริมได้เลย
นะคะใช่ ใช่
ค่ะ
เนาะ
ทำเป็นธุรกิจเสริมได้เลย
หรือง่ายๆคุณสามารถเข้าไปกดตะกร้าในทำ Affiliate ในทุกโซเชียลไม่ว่าจะเป็น
ก็ได้
ได้ค่ะ
Shopee ก็ได้ TikTok ก็ได้
TikTok ก็มีค่ะ
ไลฟ์ไปเลยไลฟ์ไปเลยคุณผู้ชม
เออ
ใช่
ขาวันหนึ่งสมมติวันหนึ่งสิบขวดวันหนึ่งยี่สิบขวดวันหนึ่งคุณอาจจะเป็นร้อยขวดคุณจะมีกำไรจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้เหมือน
ใช่ค่ะ
ไม่นี่จะบอกว่าพี่โบกัสเปิดมาเรื่องนี้ดีมากแล้วเพราะคือตอนนี้มีผู้ใช้จริงอ่ะมาเขาเรียกว่าขายสนุกสนุกตอนหลังเริ่มไม่สนุก
กัน ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคุณใบพัดลูกค้ามันเข้ามาเรื่อย
อ
เริ่มจริงจัง
ื มค่ะ
ๆหนูจะทำยังไงต่อไป
เนี่ย
อืม
กลายเป็นว่าเรากลายเป็นเป็นเทรนเนอร์เขาแล้วว่าขายอย่างนี้
อ่าอ่า
ค่ะ
สิอย่างนี้สิอย่างเงี้ย
ก็มีการ train ในเรื่องการขาย
มีค่ะมีค่ะ
มีมี
มีการสอนในเรื่องการทำรูปคือมันไม่มีใครเกิดมาแล้วทำเป็นตั้งแต่แรกแต่
มีเทคนิคต่างๆให้ ค่ะ
นี่พี่พี่ป่าใช่
ว่าวันนี้ถ้าคุณ ถ้าคุณหัดแต่งรูปใช้โทรศัพท์ให้เป็น
อ่า
เงินอยู่ในอากาศมีโทรศัพท์เครื่องเดียวมันเปลี่ยนจากเงินแสนเป็นเงินล้านแล้วก็คุณดูจากคนที่เขาประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะเราก็มีความรู้ให้ตรงนี้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์การพูดหรือว่าการนำเสนอ
ค่ะ อืม
Product ต่างๆในช่องทางต่างๆนะคะก็จะมีการสอนมีการ
อื ม
train มีการแจ้งมีการบอกเรื่องของเทคนิคให้ทั้งหมดดังนั้นคนที่ไม่เป็นเลยนะคะเราบอกก่อนว่าไม่จำกัดอายุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ได้หมดอายุเยอะอายุมากคนวัยเกษียณอะไรมาเหอะ
มาเถอะมาเถอะ
เออของเราก็มีคนวัยเกษียณเนาะใช่ที่เข้ามา
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ นะคะ
เดี๋ยวนี้สังเกตคนที่อยู่บ้านอายุแบบวัยเกษียณเนาะนั่งไลฟ์สดอยู่บ้าน
ค่ะ ใช่
จริงๆมันคือความสุขของเขาอย่างหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่เป็นอัลไซเมอร์แล้วก็ได้นั่งพูดกับ
อ
เอฟ
ืม
ซี ก็อาจจะเป็นคนดังในกลุ่มวัยเกษียณก็ได้
ใช่ค่ะ
อ่ะลองดูสมมุติวันนี้ใครอยากเป็นครอบครัว B Skin Serum สามารถเข้ามาได้ที่ช่องทางไหนอย่างพี่ปาฝากอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะก็มีในช่องทางนะคะเพจ Facebook นะคะ ชื่อว่า Bee Skin Serum Thailand นะคะแล้วก็มี TikTok นะคะชื่อเดียวกันแล้วก็มีในส่วนของ ไลน์ แอด
อืม
ก็ชื่อเดียวกันนะคะ
ค่ะ
B C Bee Skin Serum Thailand แล้วก็นอกจากนั้นก็จะสามารถสั่งซื้อได้ผ่านช่องทาง Shopee นะคะแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตก็จะมีอีกหลายๆช่องทางค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
Lazada อะไรได้หมดเลยค่ะนะคะอ่ะคุณไปพักผ่อนนิดนึงได้ไหมคะในฐานะ พี อาร์ มหาชนแล้วก็สามารถเข้าไปดู รายละเอียดกับโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรยังไงตอนนี้มีทำอะไรบ้างยังไงฝากได้เลยค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับเออท่านผู้ชมแล้วก็พี่โบกัสแล้วก็ทุกทุกท่านในรายการที่ที่ให้โอกาสผมแล้วก็
ค่ะ
partner นะครับ B Skin Serum เนี่ยได้ได้มาเทปปฐมฤกษ์ในวันนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้อย่าท้ออย่าถอยนะครับสิ่งสำคัญมันคือหัวใจที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ฝาก B Skin Serum ด้วยเผื่อใครที่แบบว่าเออยังตามหา product ดีๆราคาแบบไม่ไม่แรงมากเนี่ยก็
ค่ะ
B Skin Serum ครับฝากด้วยครับ
ค่ะ ลองเปิดใจดูนะคะ
แน่นอนค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจากกันคุณผู้ชมค่ะไอศครีมเจลาโทเพียสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนนะคะ
เออ อ่าที่ไหนคะ
ใครจะออกบูธออกงานออกอีเวนต์นะคะสามารถสั่งไปได้เลยหรือว่าใครที่จะทำอีเวนต์ที่แบบต้องการแจกเยอะๆก็ได้เหมือนกันหาซื้อได้ที่ไหนนะคะ
หาซื้อที่ไหนฮะ
เพจ Facebook พิมพ์เลยคำว่าเจลาโทเปียเลยนะคะเป็นไอศกรีม
เจอเลย
homemade ทุกคนค่ะรสชาติมีอย่างที่เรากินตอนนี้เป็นแอลมอนด์แล้วก็มีรสชาติอะไรนะคะ พิทาชิโอพิทาชิโอใช่ถึงว่านี่ไงมันดีต่อสุขภาพ
อร่อยมากอร่อยมากๆเพราะว่าเราเราเราชิมแล้วเราเป็นเอฟ
ค่ะ
ซี เขาแล้วณวันนี้เราก็เลยชวนเขามาที่สำคัญเนี่ยสวยจากภายนอกแล้วภายในก็เจลาโทเปียก็
ค่ะอร่อยจริง อืม healthy healthy
ทานทานของดีมีประโยชน์
healthy อ่า
เป็นไอศกรีม healthy นั่นเองค่ะยังไงก็ฝากทุกคนไปด้วยละกันวันนี้โบกัสนะคะต้องขอขอบคุณทั้งสองท่าน
ใช่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
มากๆเลยนะค
ขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณ
ะ
ครับขอบคุณท่าน
และที่สำคัญอย่า
ค่ะ
ผู้ชมครับ
ลืมค่ะคุณผู้ชมค่ะ B Skin Serum นะคะวันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งฝากให้กับคุณผู้ชมด้วยเช่นเดียวกันวันนี้พวก
แถมหนึ่ง
ใช่
เรานะคะแล้วก็ทีมงานทุกท่านต้องลาผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ